สวัสดีครับ กลับมาแล้วนะครับกับ Channel Tid-Gunpla นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเสนอช่วงใหม่แล้วนะครับ ก็คือ Gundam Profile นะฮะ โดยวันนี้ตัวแรกที่เราจะนำเสนอก็คือ Gundam Astaroth นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีความสูงทั้งหมด สิบแปดจุดสอง เมตรนะครับ น้ำหนัก สามสิบจุดหก ตันนะครับ ขับเคลื่อนพลังงานโดย A-Hub Reactor นะครับผม gundam astaroth นะครับเอ่อคือเป็นหนึ่งใน gundam เฟรมนะฮะที่เหลือรอดจากสงครามหายนะ เอ่อเดิมทีนั้นนะครับ gundam astaroth นะครับถูกกลุ่มของตระกูลวอลเรนนะฮะซึ่งเป็นหนึ่งใน Seven Star นะครับเก็บมาจาก แอ่ง crater ขนาดใหญ่บนดวงจันทร์นะครับ เก็บไว้เป็นสมบัติสืบทอดในภายในตระกูลของตัวเองนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะที่ตระกูลวอลเรนนะฮะประสบปัญหาทางการเงินก็ได้ถอดแยกชิ้นส่วนนะฮะของแอสทารอธไปขายในตลาดมืด จนกระทั่งก็ขายไปทั้งตัวนะครับให้กับกลุ่มมาเฟียนะฮะ กลุ่มมาเฟียที่ซื้อไปก็คือกลุ่มมาเฟียทันแลนโปนะฮะ ซึ่งในที่สุดนั้นนะครับ อาร์ จี มิลาดก็คือตัวคนขับนะครับ ทหารรับจ้างนะครับที่ได้รับออมอบหมายงานนะครับให้มาสังหารนะครับ เท็ดมากาดอนนะครับหรือแดดดี้เท็ดนะครับผู้ทรงอิทธิพลในทันเตโป นะครับเอ่อ คนนี้ก็ได้ใช้ตัวแอสทารอธนะครับ หยุดทริไอนานะฮะที่จะมาฆ่าเท็ดเหมือนกันนะครับ ซึ่งอาจีนั้นนะครับมีแขนข้างหนึ่งที่เป็นมือกลซึ่งใช้เชื่อมต่อระบบประสาทเพื่อบังคับแอสทารอธ ถึงแม้ว่าจะไม่มีประสิทธิภาพเท่าเอ่อระบบ อารยานะครับ เอ่อก่อนตายนั้นนะครับเท็ดได้มอบแอสทารอธนะฮะให้อาจิพร้อมกับหน้าที่ปกป้องลูกสาวของตัวเองนะครับ พร้อมกับได้ให้วอนโดวอลเรนนะฮะซึ่งเป็นทายาทของตระกูลวอลเรนนะครับมาเป็นคู่หูด้วย วอนโคนั้นฝังชิปซึ่งบันทึกข้อมูลต่างๆเอาไว้ในหัวของตัวเอง แล้วก็มีข้อมูลทางวิศวกรรมของแอสทารอธด้วย ในตอนที่ตระกูลวอลเรนขาย gundam แอสทารอธไปนั้น ก็เหลือเพียงส่วนหัวและโครงหลักเท่านั้นนะครับ กลุ่มทันเตโป ได้ใช้ชิ้นส่วนจากหลายๆที่นะฮะหลายๆแหล่งประกอบกันเป็นแอสทารอธเพื่อที่ให้ใช้งานได้ ซึ่งแขนซ้ายแขนขวาจนถึงหัวไหล่นั้นนะครับมาจากสปินเนอร์โรตินั่นเองนะฮะ และมีซับนัคเคิลซึ่งวอนโคนะฮะดัดแปลงมาจากเกราะเอวของเฮคูเรน เป็นมือกลอยู่บนแขนซ้ายอีกทีการใช้ชิ้นส่วนผสมนี้นะครับทำให้แอสทารอธมีโครงสร้างที่ไม่สมมาตร ที่เอวจึงมี booster armor ติดไว้นะฮะ เพื่อปรับสมดุลถ่วงเพื่อให้ใช้งานได้นะครับ อาวุธหลักของ gundam แอสทารอธนะฮะก็คือ เดโมริสไนท์นะฮะซึ่งเป็นมีดพับขนาดมหึมานะฮะที่สะพายไว้ด้านหลัง ซึ่งเมื่อกางออกนะฮะจะยาวแล้วก็สูงกว่าความสูงของแอสทารอธซะอีกนะฮะ ใน Boost Armor นะฮะยังมีมีดเล็กเก็บไว้นะครับ ในข้อมูลของวอนโคนั้นแอสทารอธยังเคยมีปืนไรเฟิลและแพนเซอร์ฟาวเป็นอาวุธ ซึ่งไรเฟิลยาว สองร้อยสิบ มิล แอสทารอธยังมีจุดเด่นจาก gundam เครื่องอื่นๆนะครับ ก็คือระบบจ่ายพลังงานแบบพิเศษ ให้อาวุธพิเศษ แต่อาวุธพวกนั้นก็ถูกขายไปหมดแล้ว พอฟังมาถึงตรงนี้นะครับทำให้พวกเรามั่นใจได้เลยว่าทาง Bandai อาจจะออก part เสริมมาให้กับแอสทารอธอีกแน่นอนนะครับ ทีนี้ก็มาลุ้นๆสำหรับชาวโมกันนะครับว่าเอ่อจะได้ซื้อตัว part เสริมของแอสทารอธอีกหรือเปล่า โอเคครับ ขอจบประวัติเอ่อของแอสทารอธเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบหรือว่าติดใจ ก็ช่วยคอมเมนต์นะฮะ กดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ